เช้านี้บรรยากาศยามเช้าวันเสาร์ ที่บ้านตะเคียนตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ฮะ น้าเล็กก็ยังอยู่ฮะ ยังไม่ได้กลับนะก็ ยามเช้าก็มาจิบกาแฟกันชมกล้วยไม้ที่ บ้านพี่สาวแล้วก็ ที่น้าเล็ก ย้ายผูกนะย้ายผูกเกาะใหม่นะก็ สร้างบรรยากาศสวยงามเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์สบายๆกับน้าเล็กครับอยู่ที่บ้านตะเคียนตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ฮะ ก็เป็น บ้านพี่สาวอันนี้เป็นต้นมะขามใหญ่เลย ผูกเกาะกล้วยไม้ไว้นะ กอใหญ่มากนะเป็นกล้วยไม้ตระกูลช้างกระนะก็ออกดอกกันในช่วงของ เดือน ธันวา มกรากุมภาประมาณนั้นนะ ตอนนี้ก็ถือว่าดอกโรยแล้วก็เป็นกล้วยไม้ป่าที่ออกดอกปีละครั้งนะ เนี่ยเดิมทีกอนี้นะเป็นกอใหญ่มากเนี่ย มัน ตัวนี้เห็นไหมสวยงาม สีสดใสนะส่วนตัวนี้ สีเขียวเข้มนะใบไม่ค่อยแข็งแรง นะ เราสังเกตได้เลยถ้าปลูกกล้วยไม้แล้วมีลักษณะแบบนี้แสดงว่า ขาดแสงนะหรือว่าได้รับแสงน้อยเกินไป นะ เจริญเติบโตได้ไหมได้แต่ว่าไม่แข็งแรงนะ เราสังเกตเห็น ใบของเขาเนี่ย หงิกงอนะ ความแข็งแรงไม่มีนะ น้าเล็กก็เลยจัดการฮะย้ายจาก ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ แสงยามเช้ามันจะไม่โดนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยฮะรอยที่น้าเล็กแกะไป ก็ตัดเอาไป ผูกเกาะไว้ข้างบนนะใช้เชือกผูกเกาะไว้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลกุหลาบนะ กุหลาบกระเป๋าเปิดหรือกระเป๋าปิดนะยังไม่รู้ต้องรอออกดอกให้ชมนะ เนี่ยดอกสวยดอกหอม ทั้งสองชนิดเลยนะ ช้างกระก็ดอกหอม กระเป๋าเปิดกระเป๋าปิดเนี่ยก็ดอกหอม เนี่ยถ้าเรารู้จักเลี้ยงรู้จักปลูกนะ มันก็จะเห็น ได้ชมดอกนะได้ดูการเจริญเติบโต ต้นนี้พี่สาวของน้าเล็ก ปลูกไว้ประมาณสักร่วม10 ปีแล้วแหละ ซื้อมากอเดียวกอละ100นะเอามา ผูกเกาะไว้นะจน มันเจริญเติบโตแล้วก็ แตกหน่อแตกอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลย นี่ฮะ เยอะมาก เดี๋ยวมาคราวหน้าถ้ามัน ชุดนี้ มันไม่งามมันออกมาฝั่งนี้โดนแสงไม่ดีนะเล็กก็จะ ย้ายขึ้นเพิ่มไปอีกนะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ เนี่ยย้ายมาผูกเกาะตรงนี้คอยดูคราวหน้าตรงนี้ก็จะสวยงามนะ ใบเขาก็จะ ได้รับแสงแดดยามเช้าพอดีเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็คือแสงแดดยามเช้า เราสังเกตว่าการผูกเกาะต้องโปร่งแสงนะไม่ใช่ว่าอยู่ใน ร่มและทึบไม่ใช่นะ กล้วยไม้ต้องการ ลมโกรกโปร่งแสงนะ ไม่อับไม่ชื้นนะ นี่แหละอยากปลูกกล้วยไม้ให้สวยงาม เราไม่ได้ใช้กาบมะพร้าวไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้นนะ รากเก่าตัดทิ้งนะเห็นไหมฮะเนี่ยรากเก่านะเล็กตัดทิ้ง เดี๋ยวเขาจะงอกรากใหม่ขึ้นไป เกาะกับเปลือกของต้นมะขามเอง นะหลายคนถามว่าผูกเกาะตอได้ไหมเกาะตอก็ได้แต่ว่า ถ้าเกาะตอ ควรจะ ต้องมีน้ำลดหรือว่าไม่ปล่อยให้ตอแบบ แห้งร้อนจนไหม้อะนะ เพราะว่าที่นี่อากาศมันร้อนมาก นะพอเกาะตอปุ๊บเนี่ย เจออากาศร้อน โอ้โห รากไหม้รากไม่ไหวอะรากตายอะ แต่ถ้าเกาะเปลือกไม้แบบนี้ต้นไม้เป็นๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า มันชุ่มมันเย็นเพราะในเนื้อไม้มันเย็น นะ แล้วก็มีที่ยึดเกาะคือเปลือกไม้ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารด้วยนะมีรอยแตกรอยแยกฮะ มีเศษ พวก ปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยเกาะอยู่ตามเนี่ยนะเปลือกไม้ก็มีปุ๋ยด้วยนะ นี่แหละธรรมชาติเขาต้องอิงกันแบบนี้อยู่กันแบบนี้นะ มุมกาแฟของน้าเล็กก็ถ้าใครฟังจบก็ถือว่าปลูกกล้วยไม้ได้เลยนะ นะโดยเฉพาะกล้วยไม้ตระกูลสายพันธุ์ป่า แต่ไม่แนะนำให้ไปเอามาจากป่านะ เพราะทุกวันนี้เขาสามารถที่จะ เพาะเนื้อเยื่อกันได้นะมีขายทั่วไป เอามาปลูกแบบนี้ได้ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ